ต้องเจ็บช้ำอีกกี่หน นี่หัวใจคนทั้งคนนะคะ
อุ้ยเสียงเพราะมาก
เพราะคนนี้เพราะ
เสียงเพราะมาก
เพลงอะไรอ่ะ ไม่ใช่เพลงเหนือเนาะ
ไม่ได้ถนัดในเรื่องของการเต้นแต่ถนัดในเรื่องของการร้องเพลงแบบว่าชาวเหนือตอนย้อนอย่างที่บอกครับน่าจะเป็นนักร้องเสียงเพราะครับ
ผมว่าเขายิ้มเก่งแล้วเขาลำเป็นผมว่าเขาร้องเพราะครับ
ลำเก่งอ่ะแล้วก็คงจะคุ้นเคยกับเสียงดนตรีเสียงเพลงน่าจะร้องเพลงเพราะ
ฉันคงมีค่า แค่เวลาที่เธอเหงา ฉันคงมีค่า แค่เวลาที่เธอเหงา เมื่อเธออยากรักก็ไปหาเขา พอเหงาก็มาหากันว่านมผงเกลือต้องฝืนทนไปอย่างนั้น เขานอนด้วยกันแต่ว่าฉันตื่นมาเพียงคนเดียว เขานอนด้วยกันแต่ว่าฉันตื่นมาเพียงคนเดียว